เดี๋ยวนี้ทำไมสวยจังอะ
อ๋อ ก็ธรรมดาคนมันจะสวยอ่ะ
เหรอโอ้โหทำเป็นธรรมดาใช่ไหมคนจะสวย
อ๋อ <laughs>
<laughs> อะไรเนี่ย
มันนั่นเนี่ยมายัดไว้เนี่ย
หืมคนอะไรเล่นเปล่า
อะไรไป เหรอ
คนอะไรเล่นเปล่า
ไม่ได้คนอะไรเล่นเนี่ยมันต้องมายัดไปเนี่ยเนี่ยเนี่ยนักหนาเนี่ย
ใครยัดไปอะ
ใครมายัดไว้ก็ไม่รู้
เหรออือหือแล้วอาบน้ำยังเนี่ย
เนี่ย อาบแล้ว
ทาแป้งเปล่า
หาแล้ว
ไหนเงยหน้ามาสิโอ้ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่เนี่ย
ใจเขาอย่างนี้
ไหนลองยิ้มสิ ยิ้มให้เห็นฟัน ทำไมสวยจังเอ้า
ฝันไม่มี
มีคนเขาบอกเดี๋ยวนี้ยายดอกไม้สวยจัง
<laughs> เนี่ยมันมายังไงเนี่ย
เอาใครเอามาล่ะ
เนี่ยมายัดไปเนี่ย
ในตะกร้ายายเนี่ยนะ
อือนักหนาเลยเนี่ย
ใครเป็นคนเอามายัดไว้
ไม่เห็น
ฮะ
ไม่เห็น
นี่ฉันรู้แล้วใครยาย ยาย
ฮะ
สงสัยจะเป็นยายดอกไม้ใช่มั้ง
ไม่รู้เนี่ยมายัดไว้เยอะแยะเลย
ฮะ นี่ยาย สงสัยจะเป็นยายดอกไม้มั้งคนเอามายัดอ่ะ
ไม่รู้
ใช่ไหม คนอื่นจะมีใครมายัดไว้หรือ
เนี่ยยัดไว้นักหนาเลยนี่
เหลือสักหนาเลยเหรออืม
นี่ก็ยังมีอีก
เหลือเออ อู้ไม่งั้นเว้ย กระจกกระจกอยู่ไหนกระจกอะ กระจกอะ
เอออยู่นี่ นี่
อืม
เยอะแยะเลยเนี่ย
เหรอนั่นแหละนี่ยายนั่นแหละเงินทองจะไหลมาเทมาเยอะแยะ
คัดชูโลกกระดาษกระชูทั้งนั้น
กระดาษคัดชูทั้งนั้นเหรอเออหือใครเนี่ย
เออ ยัดไว้เนี่ย
เขาว่ายัดไว้ให้ยายเช็ดปากกันเถอะ
เช็ดไม่หวัดไหวอะเนี่ย
เออเอาไว้เถอะเดี๋ยวเขาเช็ดไหว อือหือนี่เงยหน้ามา สวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
ยาย ยิ้มให้ดูหน่อย มีคนเขาอยากจะดูยายยิ้ม
<laughs>
อือ
เนี่ยนักหนาเลยหนุ่มเนี่ย
เหรอ เหรอ
เอาไปใช้กันเถอะเนี่ย
เออเอาไปใช้กันเถอะยายร้องเพลงให้ฟังหน่อย ยาย ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะ
ลงเรือน้อยลอยวน ตามใจชนห้วยโลย
อื ม
มีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตาก็มาลมพัดมาชื่นใจ
นั่น
ดอก เขายังเหลือใหญ่
อันชื่อ
ตัดน้ำใจ เลื่อนทมข้มคืนจะเด็ดดอกอื่นก็มันไม่ชื่นหัวใจ
โอ เออไม่ชื่นหัวใจเหรอ
<laughs>
รักเมืองไทย
ชูชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมือง
มองมาทางนี้ด้วยซิร้องเพลงอ่ะเออ
ของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายก็ไทยไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจ
ร้องก่อนเดี๋ยวค่อยค้นของเล่นน่ะ
กล้า มาแต่ที่ใดใครข่มเหงไทยคงจะได้เห็นดี
อื
อืม
ม
เนี่ยนักหนาเลยเนี่ย
เออทำไมนักหนาเลยเว้ย
เอาไปไว้ใช้กันเนี่ยมายัดไว้กันในนี้
เออใครมายัดได้อยู่เนี่ยในตะกร้ายายอ่ะ
อืม ก็ถึงว่าสิ
นี่ยายยายฉันว่าไม่มีใครอะน่ากลัวจะเป็นยายดอกไม้เนี่ย เนาะ
เราจะไปเอามาจากตรงไหนแล้วจะเอามายัดแน่
ฮะ นี่ยาย คนอื่นเขาคงไม่มีใครอะฉันว่าจะต้องเป็นยายดอกไม้วะเนาะว่างั้นไหม
ไม่รู้
ไม่รู้อืม เลี้ยงให้เป็นระเบียบในตะกร้ามีอะไรมั่ง
เนี่ยนักหนาเลยเนี่ย
เออดีแล้วว่ามีเยอะอะดี
จะเอาไปไว้ตรงไหน
ฮะ ใส่ตะกร้าไว้ไว้เช็ดปาก
มันเต็มหมดแล้วเนี่ย
ไม่หมดรักไม่เต็มหมดรักใส่ไว้ข้างนึงอืม
นี่เยอะแยะเลย
เยอะแยะเลยเออ ทิ้งไป ยาย ไม่เอาก็ทิ้งไป
เอาไปทิ้งตรงไหนแล้ว
<laughs> วงก็เรื่องกระดาษอีกแล้วโอ้ย
แม่